ครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดเรื่องของฟุตบอลนะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับว่า ราฟาเอล วารานนั่นเองนะครับ บุคคลนี้เนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่ามีข่าวย้ายทีมไปร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยที่ ยังไม่ได้เดินทางมาตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้ การันตีนะครับ รวมถึงเรอัลมาดริดต้นสังกัดเก่าเนี่ยก็ได้การันตีโพสต์ ทางโซเชียลมีเดียนะครับว่าได้ทำ สัญญา ซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ถือว่า เป็นการปิดดีลอย่างเรียบร้อยนะครับเรอัลมาดริดก็คือ ต้องเสียราฟาเอล วารานไปอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ย ควันหลงจากเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของ การที่ราฟาเอล วารานเนี่ย ต้องทำการบอกลา แฟนคลับเรอัลมาดริดแล้วก็สตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจาก เจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ไอคอนของเรอัลมาดริดในช่วง 10 ปีหลังที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาปี 2011 นะครับ ก็สามารถอยู่ในทีมชุดใหญ่ แล้วก็ยึดตัวจริงได้มาตลอดนะครับ พาทีมคว้าแชมป์มากมายนะครับ ซึ่ง ปราการหลังวัย 28 ปีเนี่ย ก็ได้ทำการ อยู่ในขั้นตอนเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่น่าใจหายของ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรอัลมาดริดนะครับ ทั้งแฟนบอลทั้งสตาฟโค้ชปัจจุบัน ทั้งผู้เล่นนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ราฟาเอล วารานนะครับได้เดินทางมาที่ สนามซ้อมของมาดริดนะครับ เพื่อบอกลาเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็สตาฟโค้ชคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรทั้งหมด ที่เขารู้สึกว่า มีความผูกพันด้วย 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่เขาจะทำการเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็จะไปเปิดตัวเป็นทางการ แล้วก็ตรวจร่างกายนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับ ซึ่ง นอกจากโพสต์ นอกจากการไปบอกลาตัวต่อตัวกับ เรอัลมาดริดที่สโมสรแล้วนะครับ ราฟาเอล วารานนะครับ ยังได้ทำการ โพสต์ลง Instagram นะครับ เป็นรูป เขากับถ้วยสโมสร กับถ้วยต่างๆที่ได้รับนะครับ กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ โดยมีแคปชั่นพูดถึงว่านะครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ มันถูกเติมเต็มไปด้วยความหลากหลายอารมณ์นะครับ ความรู้สึกที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพวกคุณทุกคนนะครับ แล้วก็พูดว่าหลังจาก 10 ปีที่แสนวิเศษและน่าทึ่งกับเรอัลมาดริด สโมสรที่จะอยู่ในใจของผมไปตลอด วันนี้ถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้ว นับตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่ในปี 2011 พวกเราร่วมกันฝ่าทะลุทุกความคาดหวัง และกอบโกยความสำเร็จที่ผมไม่เคยใฝ่ฝันถึงมาก่อน ผมอยากขอบคุณสตาฟโค้ชและทุกๆคนที่ ทำงานหรือเคยทำงานกับสโมสร สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับผมนะครับ ขอบคุณแฟนบอลเรอัลมาดริดทุกคนที่มอบความรักให้กับผม และด้วยการเรียกร้องอย่างมหาศาล พวกเขาผลักดันผมให้ทุ่มเทสุดตัวและต่อสู้เพื่อทุกความสำเร็จ ผมเป็นเกียรติที่ได้ร่วมแบ่งปันห้องแต่งตัวกับยอดนักเตะระดับโลกนะครับ ชัยชนะมากมายนับไม่ถ้วนที่ผม จะไม่มีวันลืม โดยเฉพาะ ลาเดซิมา ผมว่า มันเหมือนกับเป็นสิทธิพิเศษนะครับ ที่ได้ร่วมดื่มด่ำช่วงเวลาสุดพิเศษเหล่านั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมอยากขอบคุณชาวสเปนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองมาดริด ที่ลูกๆของผม เกิดมาบนที่แห่งนี้นะครับ ประเทศนี้จะเป็นที่พิเศษสำหรับผมเสมอไป มันเป็นการเดินทางอันน่าทึ่งในทุกๆเส้นทาง ผมจากไปพร้อมความรู้สึกที่ ผมได้ทุ่มเททุกอย่างให้ไปหมดแล้ว และผมจะไม่ขอเปลี่ยนอะไรสักอย่างเลยในเรื่องราวเหล่านี้ของเรา มันถึงเวลาเริ่มต้นฉากชีวิตใหม่แล้ว นะครับ ก็เป็นข้อความ อำลาสุดซึ้งครับที่เขียนจากใจของ ราฟาเอล วารานนะครับ ในวันสุดท้ายที่เขาจะเป็นนักเตะ ของเรอัลมาดริดนะครับ ก็ถือเป็นวันแห่งการบอกลา อย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ จากราฟาเอล วาราน <coughs> ก็ เชื่อว่า <coughs> แฟนคลับ เรอัลมาดริดหลายคนเนี่ย ต้องใจหายแล้วก็มีความเศร้า ที่จะต้อง ไม่เห็นราฟาเอล วารานในฤดูกาลถัดไปนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นวิถีของฟุตบอล แล้วก็ ถือว่าราฟาเอล วารานก็จากทีมไปอย่าง <coughs> สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ทั้งความสำเร็จที่เขาทำ แล้วก็ การอำลาที่ น่าจดจำนะครับสำหรับ นักเตะตำนานคนหนึ่งของเรอัล มาดริด ก็เป็นยังไงบ้างครับใครเป็นแฟนคลับของเรอัล มาดริด และราฟาเอล วารานนะครับ ก็ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ก็จริงๆนี่วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันสุดท้ายนะของเขาในฐานะที่เป็นนักเตะของเรอัล มาดริดก็ คิดว่าแฟนบอลทุกคนจะจดจำเขาไปตลอดนะครับ แล้วก็จะรอติดตามเขาแน่นอนในฐานะ นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ